เผยรายชื่อสมาร์ทโฟน Samsung ที่ได้อัปเดต Android สิบสาม และ One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ตัวเต็มภายในสิ้นปีนี้ ช่วงเดือนที่ผ่านมาทาง Samsung ได้เริ่มปล่อยอัปเดต Android สิบสาม Beta ให้กับสมาร์ทโฟนเรือธงอย่าง Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด และ เอส ยี่สิบสอง Series ไปแล้วนะครับ ส่วนเวอร์ชันสมบูรณ์นั้น ชาว Samsung ก็ไม่ต้องรอนานครับ เพราะมีข้อมูลว่าจะมีการปล่อยอัปเดต Android สิบสาม เวอร์ชันสมบูรณ์พร้อมกับ One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ให้กับสมาร์ทโฟนหลายรุ่นภายในปีนี้ครับ โดยทาง SamMobile ได้รายงานว่า Samsung จะปล่อยอัปเดต Android สิบสาม เวอร์ชันสมบูรณ์ให้กับสมาร์ทโฟนในค่ายถึง สิบเอ็ด รุ่นภายในปีนี้ ซึ่งมีทั้งรุ่นเรือธงอย่างตระกูล S และเรือธงจอพับได้ตระกูล C และรุ่นที่ขายดีอย่าง A Series โดยมีรายชื่อตามนี้ครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Plus Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Plus Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra Samsung Galaxy Z Fold สี่ Samsung Galaxy Z Flip สี่ Samsung Galaxy Z Fold สาม Samsung Galaxy Z Flip สาม Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสาม แต่ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการอัปเดตที่แน่ชัดสำหรับสมาร์ทโฟนแต่ละรุ่นนะครับ และทาง Samsung ก็ยังไม่ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการ จึงอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ก็เป็นได้นะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ